สวัสดีครับ เจอเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ นี่เราก็อยู่ที่เดิมครับซุ้มน้ำเงินนะครับ นี่ครับ ช้างที่อยู่ในซุ้มเรา ช้างที่อยู่ในซุ้มเราตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดเก้าเชือกนะครับ แม่น้อยอยู่ข้างในน้ำอ้อยแล้วก็ แม่น้ำเพชรนะครับ พ่อใหญ่ธง ตรงนู้นฝั่งนู้นจะเป็น พ่อมหาทองคำนะครับตกมัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นบุญส่ง ส่วนอยู่ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็น บุญเสกนะครับ ตอนนี้ธันวาของเราควานเต้ย พาออกเดินนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับ ไปกันเลยครับ เราก็จะขับไปช้าๆนะ เห็นหลัง ไวๆอยู่นู่นครับ นู่นครับอยู่ไกลๆนู่นครับ เสื้อสีชมพูนั้น ที่เห็นอยู่ข้างบนนั้นก็จะเป็นควานเต้ยนะครับ พาน้องธันวาเดินเล่น เดินยืดเส้นยืดสายเดินออกกำลังกายนะครับ บรรยากาศรอบข้าง ในบ้านช้างครับโอ้ ธันวาก็จะมีอาการพึดพัดนิดนึงนะครับ นี่ครับ ดูครับ เออ โอ้รถของเราก็ดับครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว เออเออเฮ้ย ช้างก็รอครับ ควานก็น่ารักครับผม
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เป็นไรครับ
ครับไปเจอเลยสวัสดีครับพี่เขาก่อนเลย
เออ
สวัสดีครับพี่เขาสวย
คนไทย คนไทยมีสัมมาคารวะครับ
ครับบัวสูงมา
เดินผ่านก็สวัสดีครับโอ้
ครับ
มุมนี้สูงมากครับ
ดีมากลูก
เออ แน่นอนครับ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ได้สามสี่วันแล้วครับ
อะไรครับ
เดิน หลังจากที่ไม่ค่อยได้เดินนานแล้วนะครับผม
เออเออธันวาของเราก็เริ่มจะ ชินนะครับ อาการที่ ถอยหน้าถอยหลังสุดปัดหันซ้ายหันขวาก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วครับ
เราไม่อยากไปครับ
ก็จะเริ่มนิ่งกว่าเดิม เอาไปต่อครับ อันนี้จะเดินไปทางไหนครับ
จะเดินไปทางนี้นะครับผม
อ๋อเดินอ้อม
เคยไปกับส่งน้ำธันวาน้ำอ้อยเลย
เดินอ้อมรอบๆหมู่บ้านนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดักรอข้างหน้าเลยดีกว่าครับไปครับ ตามไปดูธันวาอาการวันนี้จะเป็นไงครับ นี่เรามาถึง ครึ่งทางนะครับ เจอกับน้องตะวันเราแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ เราจะไปดูว่า ไหนพี่ตัวไหนน้องนะครับ ย่านไปเลย ย่านตัวนั้น เอ้าโอ้
มาพี่มาพี่มาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มามา เดี๋ยวมา มาพี่ มามาพี่ มา
ไปได้น้องสิ
ตัวนี้
น้องได้งานยาวกว่าพี่
สี่สี่ปี อ้าวอยากกูส่งเร็ว
งานยาวแห่งเนาะ อันนี้ซี่
เออ
อันว่าดิ
อันมาเขาสิเข่าหกเหรอ ปีหน้าเนี่ย มาพี่มาพี่มาเรียนมาเลย
เอออยากโยกครับอยากโยก เออเหมือนจะรู้งานเห็นกล้องให้
เอา
คุณ แมนบอกว่า
เจ้า โมแมนนะ
ฮะ ปล่อยว่าแมน ธันวาธันวาน้อง
เอา
เอ้ยธันวาเป็นพี่
เดี๋ยว
พี่หนึ่งปีป่ะสิ
ปีสองปี
สองโบ
ปีกว่านี่แหละ
โอ้ง่ายเลยคนละเรื่องเลยวะ กินยัง
วิตามินซีครับ วิตามินครับ อันนี้แม่งมดนะดิ
<laughs> แม่หมด
ช้างแม่มด
งาจะยาวตัว เอ้ยเริ่มชินแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัดปากเลย
เดี๋ยวมาพี่มาพี่ มามา
ยัดปากเลย เพื่อนปะติดเพื่อนบ่เพื่อนบ่
เพื่อนรักต่างวัย
อืม เฮียเนี่ยเสียดาย ตามกูเลย ดูครับ
โอ้ยใจเย็นเถอะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปต่อ <laughs> โอ้
จะไปต่อครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฮะ เอานี่เดี๋ยวเล่น
ไปต่อครับ ควานจะใหญ่กว่าช้างนะครับ ดู แวะเยี่ยมเพื่อนบ้านนะครับ น้องตะวัน น้องตะวันงาจะยาวกว่า ยาวกว่าธันวานะครับน้องตะวันงาจะยาวกว่าแต่ตัวจะเล็กกว่า งาจะใหญ่กว่าตัวไป
ไป
ไปต่อครับ
ไปต่อครับผมเอา
กินลมชมวิว ตามไป นี่ก็ได้เดินมาถึงสระการบินไทย ดูบรรยากาศนะครับ เออ ใหม่นะครับสะพานสระการบินไทย มีบรรยากาศรอบๆข้างทางนะครับสองข้างทางฝั่งนี้ก็จะเป็น บ้านช้างนะครับ ครอบครัวของช้างแต่ละครอบครัวนะครับ ธันวาของเรา เดินค่อนข้างที่จะ เริ่ม ที่จะนิ่งขึ้นเรื่อยๆนะ การเดินก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้น เออ ให้ดูครับ นี่ก็ ฝั่งนู้นเป็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ อาการก็จะ น้อยลงกว่าเดิมตอนแรกๆที่เดินใหม่ๆนะครับ
นี่เลยเอา
การระแวงโอเคโอเค
เป็นตาได้จักเปอร์เซ็นต์เอา
เออนี่นะ ให้ ห้าสิบ
ห้าสิบเอาห้าสิบห้าสิบแล้ว
ห้าสิบเต็มพัน โอ้ย เดินถึง แล้วก็ ธันวาอยู่ข้างหลัง เราก็มาเจอช้างงา เอชื่อพลาย เอ็มร้อยครับ กับควานเลียวนะครับ นี่ครับโอ้ได้นอนมากครับโอ้เขามาจากไหนครับ <laughs> โอ้ เออควานใหญ่นี่เองเลยครับ
เอาอยู่หาอยู่หลายมืออ้ยู่มาได้มากเชียว
โอ
พร้อมมาพร้อมมา โอ้กำลังออกมาอะไรดิ แมน โอ้สมุนมีคนต่อยมวยแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โอ้ท่าน
กำลังมาตัว แม่นเหรอ พูดดีแล้วเดี๋ยวอะไรกันนะครับขึ้นดี
ไปครับ
ธรรมดาละพี่เอ้ย
ไปแล้วครับท่านวาเราเจอตัวใหญ่กว่า โอ้มียางสเปซสปะเต็มทางติด <laughs> โอ้ย ย่างอยู่เลยย่างเสร็จ ดูครับ ไปเต็มทางแล้วไปถ่ายอยู่บ้านเด้อ ต้นวาเดินก็ได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวจะไปรอที่บ้าน ดีกว่า โอ้นู่นครับ เดินจากซ้ายไปขวา เป็นประช้างหรือเป็นประควานไม่รู้ครับ นู่น ก็เป็นบรรยากาศเห็นช้างรอบๆข้างเดินเล่นเดินออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอ ฮันเตอร์อยู่ที่บ้านดีกว่า โอ้ ได้ได้นั่น <laughs> ไม่ใช่ ฮะ เอาอยู่ เอาอยู่กับปล่อยป่าที่ โอ้ นี่มะพาไปหรือสร้างพาไป
นี่สร้างครับ
เอายังไปเดี๋ยวไปถ่ายอยู่บ้านละ
ไป ครับผม
โอเค
เสียงยินเสียงห้องมาฝ่าไว้ไว้เด้อ
<laughs> แหม <laughs> แสดงว่าไม่ได้ตั้งศูนย์เลยนี่ไปตั้งศูนย์ไว้เลย ไปดีกว่าครับ รอธันวาที่บ้านดีกว่าครับ <laughs> โอ้ ไปรอที่บ้านดีกว่าครับ เออตอนนี้ธันวาของเราเดินมาถึงบ้านแล้วนะครับ <laughs> เออ ว่าแต่จะมาไม่ได้ครับเมื่อกี้เดิน
เอาเว้ยสูงสวัสดีครับสวัสดีครับเฉยๆครับ
สเปะสปะเต็มทางเหมือนคนเมาเลยนะครับ เอ้ยมีโชว์ครับมีโชว์ครับโอ้ย แล้วครับโอเคไหมครับ เป็นยังไงครับผ่านครับ
โอเคครับ
โอเค ครับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้อยคำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง พลายบุญส่งน้องธันวาด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ